ครึ่งกิโล
จ้าแกไส้แกตาแล้วดูแล้ว 630
แก่ไส้แก่ตา ตามราคานี้เลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
เรียกว่าลดได้อีก
ตามราคานี้นะจ้ะถ้าเอายกลังก็จะลดได้อ๋ยู่ค่ะ
อ อ ถ้ายกลังใช่ไหม อยากได้หยังเขาไปขายครับราคามันขายทรงขายปีกก็มีขายทรงก็มี โอ้ลูกค้า ร้านนี่ครับ กำลังเลือกคุณ ครับพาพ่อแม่พี่น้องมาไอตลาดขนมของแห้งครับ นี่ครับตลาดไทยครับ ตลาดไทยคือเก่านะครับมื้อนี้ นะมีทางเขา ผมจะพายางไปเบิ่ง ก่อนที่หอทางเขาเนี่ยครับร้านเพิ่น เบิ่งร้านเพิ่นก็นี่อยู่มอทางเขา เพิ่นขายขนม ใส่สิซื้อไปขายครับ เก็บเป็นถุงเป็นถุงอยู่ครับนี่ ขนมหวาน ขนมปัง หลายครับหลายสิ่งหลายแนวครับ เดี๋ยวเด้อผมเบิ่งราคาให้เด้อ อ๋อผมบอกตอนไอ้วันผลิตครับบอกราคา ขนมเป็น ซองเป็นซองครับ รสองุ่น บัก แตงโมสาหร่าย ขนมครับเป็นกองเป็นกองอยู่ เป็นถุง เพิ่นว่าติดราคาไว้ครับ ก็ว่าจะรบกวนเพิ่นเล่นโทรศัพท์อยู่ เดี๋ยวผมพายางเขาข้างใน กระปุกครับ ปุกถ้วยครับ หลายครับร้านนี้ ถุงพลาสติก พวกใส่อาหารก็มีครับเป็นถ้วย เป็นพลาสติก ถ้วยบวงทรงซ้ำครับเป็นประเภทพลาสติกใส่กล่องเขาครับแพ็คขนม ทุนนะครับ ร้านทั้งเขา อันนี้ปลากายแห้งวะนี่เป็นถุงใหญ่ๆนี่ โอ้คนเห็ดเป็นถุงเป็นถุงเลย น้ำพริก อันนี้กุ้งแห้ง
0 6
ขนม คนขายครับขายส่ง 5 แพ็ค100 450แพ็คละ100ครับนี่ ลูกคิดลูกจากก็มีครับ ปลาหมึก อันนี้กับปลาหมึก320 บาท
ครึ่งโลครับ
ครึ่งโลใช่ไหม
ใช่
เพิ่นเฮ็ดครึ่งโลครับนี่320
ครึ่งโล170
อันนี้170 200อ๋ออันนั้นโลหนึ่งใช่ไหมนะ ข้างในนี่
นั่นนี่ นั่นครึ่งโลเหมือนกันเลย
ครึ่งโลเหมือนกัน ปลาหมึก มันขายปลาหมึกครับ
อ๋อใช่ใช่
300ปลาหมึกแห้งครับส้นนี่ส้นทะเลอาหารแห้ง ครึ่งโลโลหนึ่ง380เห็ดคือมันใหญ่ซื้อเลยครับน้องเทียสันลงเรือเหนียวอย่างนี้ ปลาหมึกกัดต่อกัดต่ออย่างนี้วัดครับนี่บ่ต้องไปไกลทะเลก็ได้ครับนี่ ราคาซ้ำๆกัน ว่าตลาดไทยนี่ครับ ประเภทโซนปลาหมึก
อันนี้จืดไหมเนี่ย แต่อันนี้ให้ครึ่งโลจะเอาใหม่นะ
ขนม ปลาคิโก้ก็มี ถุงเป็นถุงอยู่ครับปลาคิโก้ อันนี้ปลาหวาน100ครับ นั่น140ปลาดาว330ปลาหมึกครับ ปลาหมึกปลาหวาน วงพิเศษ เครื่องโล315 บาท วงจิ๋ว ปลาลิ้นหมา โลหนึ่ง280ครับ ปลาลิ้นหมา ปลาหมึก 650 กุ้งแห้งครับพวกกุ้งแห้ง ราคามันก็ติดไปให้ดีครับเนี่ย ปลาหวานครับ ปลาหวานปลาเส้น ราคา ปลาหมึกหลายครับ ปลาหมึกปลาหวาน
ครึ่งกิโลจ้ะแกไส้แกตาแล้วดูแล้ว 630
ครึ่งกิโล แก่ไส้แก่ตา ตามราคานี้เลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
เรียกว่าลดได้อีก
ตามราคานี้นะจ้ะถ้าเอายกลังก็จะลดได้อยู่ค่ะ
อ๋อถ้ายกลังใช่ไหม250อันนี้เป็นเห็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้อยู่ครับหมูกระจกหมูหยังนี่หมูหยองหนัง เส้นแดง คนแพ็คอยู่ทางในแพ็คนำว่าทัน370 บาท หมูหอม ผมย่างก็มาหมองอัน ซื้อขนมของหวานมันก็เป็นอันของแห้งบัน เป็นปลาหมึก เป็นปลาหมึกแห้งนะครับประมาณ เดี๋ยว เอาปลาหมึกแห้งไว้ก่อนครับ ยับเข้ามาเป็นพวกกัน ทั่วแล้วครับอันนี้ พวกทั่วละ อันนี้หมูหนังหมูกรอบ หมูจีนเรียบร้อย กล้วยฉาบ หมูเส้น ทุเรียนทอดครับ275ทุเรียนทอด200ก็มีครับ หมึกเชอรี่200ครึ่งโลครับ210 บาท โอ้ครับ พวกกุนเชียง อาหารทะเลแห้งครับ เฉพาะปลาหมึก ปลาหมึกนั่นปลาหมึกนี่อันนี้ปลาหมึก เป็นตัวแบนๆครับนี่290เครื่องโลนะครับ ครับผม หวานข้ามแดนครับ ภาษาที่เขาบอกกัน ผมวานข้ามแดนมากเลยเนี่ยนี่ อันนี้โซนปลาหมึกครับ
สวัสดีค่ะดูได้นะจ๊ะ
ครับ เป็นว่าเบิ่งได้เพิ่นว่า ปลาทูเค็ม ปลาอินทรี เป็นหมักไปอย่างดี แมงวันบ่ตอมนะครับเพิ่นจักไปเฮ็ดจังใดนี่ มันเข้มโพดคือ เกลือเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ ออกอาหารให้ อาหารกระป๋องครับ พวกปลากระป๋อง80 บาท ผักกาดดอง100ห้างนกห้างนกแพ็คละ45ครับห้างนกนางแอ่น เอาอันนี้ ขนมขนม มาขนม ข้างนี้ครับเป็นขนมบัดนี้ หันมาง่วงมาข้างนี้เป็นปลาหมึก โอ้ นะ มาตลาดไทนี่วันมาต่างประเทศนะครับเด้อ นะครับอาหารแห้งไว้ซ้ำนี้ก็นะครับ ผมสิพาไปย่างเบิ่งขนมขายส่งครับ เขาโซนขนมครับ เป็นกองเป็นกองอยู่ ใส่ขวดโหลครับ ส่วนแม่ค้ามันซุ่มอยู่ใต้ขาโต๊ะก็มี ของหวาน ยกปิดก็มีครับนี่ ยกปิดยกปิด ร้านยังไงทิพวรรณขนมไทย โอ้หลายแนวครับ ไปมาของหวานครับ นี่ เป็นของเจนะครับนี่ มันเขียนว่าเจนะ ขนมเจ ปอเปียะครับเป็น ตาสิคนสิเงียบเหงาอย่างน้อยนะครับตลาดไทยบ่คึกคัก แม่ค้าก็หลบมุมเล่นโทรศัพท์ พักผ่อน คนบ่มี นะครับ ย่างมาพี่ ขนมเพิ่นก็มีหลายแนวครับ ใส่กระปุกกระปุก เป็นยัดใส่หมองนัดก็มีครีมก็มี นี่นะครับกระปุกเป็นปีบ เป็นปีบเป็นปีบ ลูกค้าก็บ่ปานใด แต่เพิ่นสิขายได้อยู่ดอกติ ส่วนปอเปียะครับ อันนี้ขนมหวาน ของฝากของฝาก มันเขียนไว้ตะปีกมันครับ50 บาท 5 กล่อง45เป็นโตสิแพงครับนี่ ปีก50ขายส่ง50เพิ่นบ่รับโอนนะครับร้านนี้เพิ่นบ่รับโอนเงิน จ่ายเงินสดอย่างเดียว โอ้เป็นรูปหัวใจครับนี่ ขนมปังครับพี่น้อย ตัวนะร้านเพชร เพชรชลัด ขนม ไทย ขนมไทยครับ หวาน หวานหวาน นี่โซนขนมครับ ขนมก็หลายอยู่ครับแต่ว่า คนเพิ่นสิมาแต่ตอนเช้านะครับแต่ว่าวันนี้ผมมาตอนแลงครับ คนก็เลยบ่หลายปานใด ก็มีเบิดซุแนวแหละครับขนมอยู่นี่ก็ได้ อยากได้หยังเขาไปขายครับราคามันขายส่งขายปลีกก็มีขายส่งก็มี โอ้ลูกค้า ร้านนี้ครับ กำลังเลือกคุณ อันนี้ไก่พิซซ่าก็มี ครับ โกเก็บ โกดำ โกสับปะรด ครับเดี๋ยวมาขายครับ ไปซื้อมาขายก็ได้ครับนี่ ขนมหวานตลาดไทนะครับ จังหวัดปทุมธานี พิมพ์เขา Google แลนมาเลยครับ เดี๋ยวผมทำมุมกว้างๆให้เบิ่งครับ ขนมหลายอีดี อยู่ โซนเดียวกันครับอาหารในแห้งครับ ขนมเพิ่นเข็นเข้ามา เต็มคันรถ นะครับเดี๋ยวผมพาไปย่างตลาดไอ้ สินค้าเกษตรครับ ตลาดสดเพิ่นผักสด